เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนำโดยพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสนธิกำลังร่วมกับตำรวจหลายหน่วยงานและพันตำรวจเอกเดชาศรีชัยผู้กำกับการสภ.หนองบัวพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า70นาย ได้ลงพื้นที่เข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 103/4 หมู่ที่ 9 ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านของนายสนอทองปรอนเพื่อค้นตรวจหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมรวมถึงตามอายัดทรัพย์กลุ่มผู้ต้องหาขบวนการทุจริตยักยอกเงินของวัดห้วยด้วนไปเป็นของตนเองมาดำเนินการตรวจสอบหาที่ไปที่มาของทรัพย์สินดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้ได้ทำการอายัดเงินกว่า 60 ล้านบาทกับกลุ่มคนสนิทของหลวงพ่อพัดพร้อมเร่งตรวจสอบเส้นทางจากการตรวจค้นพบเงินสดจำนวนหนึ่งพระเครื่องโฉนดที่ดินทองรูปพรรณพระเครื่องที่เป็นเนื้อทองคำมีดหมอและอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำบันทึกการตรวจยึดเพื่อนำไปตรวจสอบที่มาของเงินพระเครื่องโฉนดที่ดินและตรวจสอบเอกสารการครอบครองอาวุธปืนว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรโดยที่ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาได้มีกลุ่มลูกศิษย์ของพระราชมงคลวชราจารย์หรือหลวงปู่พัดเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน ได้เข้าร้องทุกข์กับทางกองบังคับการปปป.ให้ช่วยตรวจสอบกลุ่มไวยาวัจกรของวัดห้วยด้วนและคนใกล้ชิดที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาจัดการทรัพย์สินของวัด หลังพบว่ามีพฤติการต้องสงสัยทุจริตยักยอกเงินของวัดห้วยด้วนและมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการกิจนิมนต์และการดูแลสุขภาพของหลวงพ่อพัดพร้อมขอให้ตรวจสอบทรัพย์สินของกลุ่มคนดังกล่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนพบว่าในช่วงระหว่างปี 63-64 มีประชาชนผู้ใจบุญได้นำเงินมาทำบุญมอบให้กับวัดเป็นเงินรวมกว่า 200 ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้มีบางส่วนประมาณ 3-40 ล้านบาทที่ทางวัดได้นำไปใช้ทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมหรือสร้างโรงเรียนให้กับประชาชนในพื้นที่และส่วนที่เหลือก็ไม่ทราบว่าถูกนำไปใช้ทำสิ่งใด จึงได้มีการตรวจสอบกลุ่มไวยาวัจกรและคนใกล้ชิดของหลวงพ่อพัดก็คือนายสนอทองปรอนนางชัญญาเพชรสายบัวและนางบุญเชิดสุขจิตอย่างละเอียด ก่อนจะพบหลักฐานที่แน่ชัดว่าทั้ง3รายได้มีการนำเงินของวัดไปเข้าบัญชีในชื่อตนเองรวมเป็นเงินกว่า 60 ล้านบาทจึงได้อายัดเงินดังกล่าวนำกลับมาส่งมอบคืนให้กับหลวงพ่อพัดพร้อมกับเชิญตัวบุคคลทั้ง3คนมาทำการสอบปากคำและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อเร่งติดตามเงินส่วนที่เหลืออีกหลายสิบล้านบาทนำกลับมาคืนวัดก่อนจะมีการสรุปสำนวนการสอบสวนส่งให้กับคณะกรรมการปปช.พิจารณา จนมีความเห็นให้ส่งคดีดังกล่าว กลับมาให้ทางพนักงานสอบสวนกองบังคับการปปป.ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย